ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 ตุลาคมปี 53 นะครับตอนนี้อยู่ที่ ป้ายรถเมล์ซอย 1นะฮะ กำลังจะนั่งรถเมล์ไปสยามนั่นเองไปบนคลองนะฮะไปรับ เคสโทรศัพท์นั่นเอง ครับตอนนี้ก็ ขึ้นรถเมล์แล้วมาได้แล้วนะฮะรถเมล์ฟรี หลังจากที่รอมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็รอนานพอสมควรกว่าจะได้ขึ้นรถ แต่ก็ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ลีโดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูเช็ครอบก่อนนะฮะว่า รอบกี่โมงแล้วค่อยว่าอีกทีแต่อาจจะไม่ทันแล้วมั้งเพราะว่า อาจจะทันแต่ว่าตอนแรกว่าจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะฮะแต่คงยังไม่ทันละ เพราะที่นี่รอบก็คงเข้าประมาณ บ่ายสอง กว่าๆโอเคฮะเดี๋ยวมาดูฮะ ว่าจะกี่โมงนะฮะ ไปเลย ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ดูจบแล้วนะฮะ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงกว่านะฮะ ก็เป็นยังไงก็ ไปติดตามในบล็อกแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะไปพารากอนก่อนเพราะว่ามีงาน nokia N8 นะฮะไปเลย โอ้ยนี่มันเกะ ครับตอนนี้อยู่ที่ เขาเรียกอะไรวะอะไรก็ไม่รู้อะของ nokia นะฮะจะมาถามเรื่องแมปพอดีเดินผ่านมาพอดี ตอนนี้ก็กำลังพยายามทำกันอยู่ฮะไงก็ว่ากันทีนี่อยู่พารากอนนะฮะ นี่เขากำลังเอาเครื่อง N8 เสียบเข้ากับตัวจอใหญ่ลองดู โอเคครับก็สุดท้ายแล้วก็ ไม่ได้คำตอบใดๆนะฮะเพราะว่ามันยังเป็น Symbian 3 ซึ่งยังใหม่มากนะ ตอนนี้ก็เลย มาเดิน จะมาเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะจะมาดูของลดราคา โอเคบันทึกต่อไปนะฮะ ตอนนี้รู้สึกจะมีปัญหากับเวลาการถ่ายตัวเองเนี่ย แล้วปุ่มมันก็เอ้ยไม่ใช่มือเราอะไปโดน touch screen แล้วมันก็จะดับ เองโดยธรรมชาตินะฮะ ทำให้บางครั้งมัน stop ดีที่มันตอนนี้มันมีไฟสีส้มอยู่ โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้เข้าเซ็นทรัลเวิลด์ไป ดูของลดราคาแล้วกันไม่รู้ถ่ายได้ป่ะ โอเคครับไปเลย โอเคครับตอนนี้ก็ยังอยู่ใน เซ็นทรัลเวิลด์อยู่นะครับ ก็มาดูของแล้วก็ไม่มีของลดราคาที่นี่ลดประมาณ 40% เองนะ จากจุดอื่นลด ไปจากเซ็นทรัลลาดพร้าวมันลด 70% นะก็คงจะมันที่ไฮโซกว่านะฮะ โอเคก็เลยมาพักกินข้าวนะฮะ จากที่คนถามกันเยอะๆเรื่อง ปัญหาเกี่ยวกับ OVMap นะฮะน่าจะได้คำตอบแล้วก็คือคำถามก่อนแล้วกันคำถามก็คืออย่างเช่นเราไปในตำแหน่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราอยากจะแชร์ให้คนอื่น รู้ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย เวลาเขาให้เรา search เนี่ย ขอบคุณครับ ครับ ครับ โอเค เวลาเขาให้เรา search เนี่ย แล้วมันไม่มีในตำแหน่งที่เราอยู่อย่างเช่นร้านกาแฟหรือ รีสอร์ทหรือร้านอาหารอะไรเงี้ย เราจะทำยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วคำตอบน่าจะ เป็นว่า ไม่มี เพราะว่าSymbian 3มันยังใหม่อยู่มั้งครับ ก็เลยยังไม่มีแล้วก็ไม่สามารถที่ add ได้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องหาตำแหน่งใกล้เคียงหรือว่าเป็นจุดหลักๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอย่างเช่นเมื่อกี้ไปพารากอนก็ไม่มีตำแหน่งของพารากอน ซึ่งก็แปลกน่าดู แต่ที่ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์มีนะฮะ โอเคก็อันนี้ปัญหาของ OVMap นั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วคงจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนแรกก็จะกินที่บ้านเลยหรือเปล่าแต่ว่าพอดี รถไฟตอนนี้คนคงบะอึบอะครับแน่นเอียดทะลุรถไฟออกมา ก็เลยกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวอาจจะลองไปทางใต้ดินดูดีกว่า โอเคก็ไม่มีอะไรแค่นี้เดี๋ยวรออาหารมาเดี๋ยว ดูอาหาร ได้ยินกันบ่อยๆก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะฮะที่สามารถถอดเองได้ไหมฮะ สรุปถามจากหลายๆสาขาแล้วนะฮะก็คือไม่สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ คือถ้าเปลี่ยนเองแกะออกมาเนี่ย warranty หลุดทันทีนะครับ ก็เห็นมีหลายคนบอกว่าเปลี่ยนได้นะฮะแล้วไม่หมดแต่สุดท้ายแล้วก็ ตอนนี้ถามมาประมาณ2สาขาแล้วนะฮะ เขาบอกว่าถ้าแกะก็หมด warranty เมื่อนั้นเพราะนั้นก็อย่าแกะเลยนะฮะเขาประกันปีหนึ่งก็ใช้ไปฮะ ก็ชาร์จในรถเอาแล้วกันนะ โอเคแค่นี้นะครับหมดละเดี๋ยว ไปอีกทีก็คงจะกลับบ้านละให้ดูเคสอีกทีหนึ่งครับ อ้าว เนี่ยพอใส่แล้วมันตลกมากเลยอ่ะ คือมันแบบเป็น Transformer มากเลยอ่ะ เปิด รถไหลเป็นบางช่วงนะฮะ ไหลๆไปเรื่อยๆดูติดยาวโป๊ดไปถึงโน่นเลยก็คงเดี๋ยวลง MBT นะฮะ ดูเลยครับติดมาจนถึงฝั่งนี้ยังติดอยู่เลย เป็นไงล่ะ ใครมาจากสะพานควายอะไรเงี้ยก็คง ครับตอนนี้ก็เข้ามาในสถานี ในขบวนรถไฟแล้วฮะ ก็คาดว่าคงจะลงจตุจักร โอเคตอนนี้ก็กำลังจะออกจากสถานีแล้วครับ แมปแม่ไม่ใกล้วะ ยังไงวะ ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันที่พหลโยธินนะครับ
สถานีต่อไปสถานีพหลโยธิน
สถานีชู
Next station พหล